สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในรุ่นของจำปี2ทศวรรษนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเนื้อนี้นะครับที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมก็จะเป็นเนื้อทองแดงขัดเงานะครับผมเนื้อทองแดงขัดเงาก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับที่ มีในรายการจัดสร้างนะครับผม นี่นะครับรุ่นจำปี2ทศวรรษก็คือเป็นรุ่นจำปีที่สร้างนะครับในวาระครบรอบนะครับ20 ปีของเหรียญจำปี45นั่นเองนะครับผมหลายๆท่านน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับผมหรืออาจจะชมคลิปก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับหรือท่านใดนะครับมาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ โปรดรู้เลยว่านะครับผมยังมีอีกหลายๆคลิปนะครับ เพื่อที่ให้ทุกท่านนะครับสามารถย้อนไปดูได้นะครับเพราะว่าในแต่ละคลิปในแต่ละเนื้อนะครับผมก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับอันนี้โดยภายนอกนะครับกล่องเดิมซีลเดิมจากวัดมานะครับจะเป็นซีลหนาๆแบบนี้มานะครับด้านบนจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับเราจะมารุ้นนะครับว่าด้านในนะครับผมจะเป็นอย่างไรนะครับความสวยงามนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม เนื้อทองแดงขัดเงานะครับมีการจัดสร้างนะครับทั้งหมด 150,000 เหรียญนะครับผม 150,000 เหรียญนะครับผมกล่องด้านนอกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับจะเป็นสีทองทองแบบนี้เลยด้านหลังก็กล่องก็จะเป็นเรียบๆนะครับแบบนี้นะครับด้านในจะผ้ากำมะหยี่ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ เป็นฟองน้ำนะครับฟองน้ำแบบนี้นะครับสีม่วง สำหรับตัวเหรียญนะครับตัวเหรียญก็จะเป็นสีทองแดงขัดเงาแบบนี้นะครับผิวเงาๆเลยนะครับ ผิวกระจกเลยนะครับนี่นะครับเป็นทองแดงนะครับผม ขัดเงาแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ตัวเหรียญหูเหรียญนะครับผม มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับผมว่า ตัวเหรียญนั้นเป็นอย่างไรนะครับผมนี่นะครับผม หูเหรียญก็จะเป็นหูตันนะครับหูตันแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผิวจะตึงๆนะครับผมนี่นะครับ ลักษณะของ ลวดลายตรงนี้นะครับลวดลายซุ้มเหรียญก็จะเป็นลายกระหนกแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ องค์ปู่นะครับผมก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับก็จะรูปร่างค่อนข้างใหญ่ดูกำยำนะครับแข็งแรงนะครับผม ผู้ที่สร้างนะครับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นโรงงานเดียวกับผู้สร้างจำปี45นั่นเองนะครับ นี่นะครับถือกระบองเกลียวนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับด้านล่างก็องค์พญาปุริศาสตร์นะครับเป็นหนึ่งในมหาอมาตย์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณโณนั่นเองนะครับ ผิวเหรียญตึงมากๆนะครับนี่นะครับด้านหลังนะครับผิวเหรียญเราจะเห็นว่าตึงนะครับผิวตึงมากๆสมโพธิ2ทศวรรษนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ซุ้มอักขระยันต์นะครับที่เป็นพระคาถาเทวธรรมนะครับผมทำสำหรับเทวดาหรือว่า ผู้ที่ปรารถนาความเจริญนั่นเองนะครับส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็น พระคาถาเทพอาวุธนะครับผม นี่นะครับผิวเหรียญก็เป็นสีทองแดงนะครับแบบนี้นะครับสีส้มๆนะครับผม ผิวเหรียญก็จะเป็นผิวกระจกนะครับผิวตึงมากๆนะครับผมนี่นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญก็จะเป็นนะครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโณที่เป็นปางหน้าเทพนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ หูเหรียญก็จะ เป็น ผิวตึงๆนะครับผิวตึงๆแบบนี้เลยนะครับมีการ ปั๊มขึ้นมานะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ องค์ปู่นะครับที่เป็นองค์หน้าเทพนะครับจะเป็น ประทับยืนนะครับกระบองจะเป็นกระบองเหลี่ยมนะครับผม สำหรับเนื้อทองแดงขัดเงานะครับตำแหน่งตอกเหลงนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับตรงใต้ข้อศอกซ้ายขององค์ปู่นะครับผม ส่วนตัวเลขนะครับก็จะอยู่บริเวณใต้ชายแคงนะครับด้านขาขวานะครับขององค์ปู่นะครับผม หมายเลขนะครับผม สร้างนะครับ 150,000 เหรียญนะครับตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 70,000 นะครับผมก็อยู่ประมาณกลางๆนะครับในการตอก run number นะครับ ถือได้ว่า เป็นการตอก number นะครับที่ เยอะที่สุดนะครับเพราะว่า สร้าง 150,000 เหรียญนะครับผมแล้วก็ตอกหมายเลขทุกเหรียญเลยถือว่าโอ้สุดยอดนะครับค่อนข้างใช้เวลานะครับผมนี่นะครับด้านหลังนะครับซุ้มอักขระยันต์ตรงนี้จะเป็นพระคาถานะครับเทพศาสตราวุธทั้ง5นะครับผมตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ประโยคแรกนะครับนารายสจักราวุธังนะครับก็เป็นจักรของนารายณ์นะครับผมตรงนี้ก็สักกะสะวชิราวุธังก็จะเป็น วชิราวุธของพระอินทร์นะครับผมยมราชานยนาวุธังก็จะเป็นดวงตาพญายมราชนะครับผม เวสสุวรรณสาคทาวุธังก็จะเป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับผมประโยคสุดท้ายก็จะเป็น อารวกสะทุสาวุธังก็จะเป็นผ้าโพกของอารวกยักษ์นั่นเองนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับสวยงามคมชัดนะครับคมชัดทุกรายละเอียดเลยนะครับผมนี่นะครับ องค์ปู่นะครับจมูกโด่งนะครับจมูกโด่งมากๆนะครับสังเกตดูนะครับนี่นะครับองค์ปู่จมูกโด่งปี๊ดเลยนะครับผม องค์ปู่หน้าเทพ จมูกโด่งมากๆนะครับ สวยงามนะครับสวยงามทั้งเหรียญเลยนะครับผม ส่วนขอบเหรียญนะครับมีการตัดขอบที่คมนะครับคมแล้วก็ชัดเจนนะครับคมมากๆนะครับผมนี่นะครับ ตัดขอบคมกริบเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ตัดขอบค่อนข้างคมนะครับก็มีเบอร์เล็กน้อยนะครับมีเบอร์ยื่นเล็กน้อยนะครับนี่นะครับ ก็ไม่ได้มีการตกแต่งขอบนะครับก็คือ ปั๊มแล้วก็ตัดขอบตัดขาดแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ แต่องค์ปู่นะครับจมูกโด่งมากๆนะครับ โด่งปี๊ดเลยนะครับผม นี่นะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับให้เราเห็นความแตกต่างนะครับนี่นะครับที่เป็นองค์ หน้ายักษ์นะครับผมอยู่ทางด้านนี้นะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นรุ่นที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับวัดจุฬามณีนะครับผมก็จะสร้างนะครับเนื่องในวาระนะครับครบรอบ20ปีนั่นเองนะครับผมก็วัตถุประสงค์ดีนะครับในการจะสร้างนะครับเพื่อที่จะ สมทบทุนในการก่อสร้างนะครับผมมูลนิธิเทวาสถิตท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม แล้วก็สร้างลานจอดรถวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับสวยงามเนื้อทองแดงนะครับก็สวยงามได้นะครับก็เป็นทองแดงที่ไม่ได้เจาะห่วงนั่นเองนะครับผมไม่ได้มีการเจาะห่วงนะครับ สวยงามมากๆนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบเนื้อทองแดงก็สามารถไปเช่าหาบูชากันได้นะครับผมนี่นะครับ ทองแดงแรงฤทธิ์แน่นอนนะครับผมนี่นะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านได้ออกแบบแล้วก็ นำนะครับเอกลักษณ์ของแต่ละเหรียญนะครับแต่ละรุ่นนะครับมารวมๆกันนะครับแล้วก็มา สร้างนะครับกลายเป็นเหรียญ2ทศวรรษรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่นทรัพย์ทวีคูณนั่นเองนะครับผมก็ เอาความสวยงามมาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วนะครับผมก็ท่านใดมีคำถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ก่อนใครนั่นเองนะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ